โอ้หมุนพร้อมกันเลยหมุนพร้อมกันเลยหมุนพร้อมกันเลย โอ้
ค่ะ
ครับผมวันนี้มีอะไรมาเล่นคะลูกมีอะไรมาเล่นคะ
เรามีลูกตุ๊กตาไหม
เป็นตุ๊กตาเหรอครับพี่อิง
เป็นใช่
ตุ๊กตาอะไรลูก
ตุ๊กตาอะไรเจ๊แอบดูละ
ค่ะ
ตุ๊กตาอะไรบ้างคะ
เจ๊แอบดูละตุ๊กตาอะไรบ้างเอ่ย
สโนไวท์
สโนไวท์
สโนไวท์แล้วอะไรอีกลูก
สโนไวท์ตัวนี้ขอที่สลากกันดีกว่า
อ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแกะออกมาทีเดียวสโนไวท์มีอะไรอีกคะเจ๊เจ๊มีอะไรอีกคะ
มีอะไรอีกลูก
เอาเต็มมือตัวนี้
มีอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
มีสโนไวท์ป๊าป๊าเหมือนรู้จักลาพันเซลปะ
อย่าไปหรอก
ไม่มีเหรออันนี้อะไรเจ้าหญิงอะไรเจ้าหญิงโซอะไร
ลาพันเซล เราเปิดดูเลยดีกว่าเปิดดูเลยดีกว่า
เจ้าหญิงงองอ
เจ้าหญิงโซเลย
โซเฟีย
เจ้าหญิงโซเฟีย
เจ้าหญิงโซเฟีย
อันนี้เจ้าหญิงโซเฟีย
ไหนไหนเอาไหนไหนแกะมาดูโอ้นี่เจ้าหญิงโซเฟีย
เจ้าหญิงโซเฟีย
ของพี่อิงสีอะไรของพี่
สีอะไร
อิงสีอะไร
สีม่วง
สีม่วงคืออะไรคืออะไรคะ
ม่วง เจ้าหญิงอะไร
เจ้าหญิงอะไร
เจ้าหญิงโซอะไร
เจ้าหญิงโซเฟียเหรอคะ แล้วของเจเจของเจเจของออสตินเป็นอะไรคะ
Riding Hood
ฮะ
Riding Hood
สโนไวท์หรือเปล่า
Riding Hood Snow White
สโนไวท์ของเจเจเป็นสโนไวท์ตัวนี้ใช่ไหม
มีปีกด้วยเหรอ
โอ้มีปีกด้วยเหรอ
ว้าว
ว้าวแล้วของพี่อิงเป็นโซเฟียใช่ไหม
โซเฟียแล้วตัวนี้เป็นตัวอะไรลูก
ก็มีปีก ตัวเนี้ย
โอ้แล้วตัวนี้อะไรอ่ะแล้วตัวนี้อะไรสีฟ้าอะไรอ่ะ
เป็น
เป็นอะไรอ่ะ
ซินเดอเรลล่า
ซินเดอเรลล่าซินเดอเรลล่าของใครคะ
ของใครคะ
หัวตี
ของออสซี่
ของออสซี่เหรอโอ้ซินเดอเรลล่าของออสซี่เหรอคะโอเคอ่ะเดี๋ยวจะให้อานิวประกอบให้นะโอเคไหมตอนนี้โอ้โห
ป๊าป๊าประกอบให้หน่อยได้ไหมคะ
ประกอบก่อน
เต็มเลย 3ตัวตัวนี้
เปิดได้
สโนไวท์สีฟ้า
อ๋อนี่ไง
นี่ไง
ใส่ปีกด้วย
โอเค
ใส่ปีกด้วยใส่ปีกด้วยโอ้โห
ใส่ปีกด้วยยังไงนะลูกอย่างนี้ป่ะ
ก็เต้ประกอบเองได้แล้วมาห้ามเรียนประกอบ
อ๋ออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ โอเค
ไหนเจเจทำได้เหรอโอ้เจเจมีแหวนด้วยเหรอ
อุ้ยไม่ใช่
เจแหวนอะไรอ่ะ
แต่อะไรลูก
แหวนอะไร
โก
โชว์ป๊าป๊าหน่อย
แหวนเจ้าหญิง
โอ้แหวนเจ้าหญิงเจ้าหญิงอะไรอ่ะ เจ้าหญิงอะไร ตอนแรกป๊าป๊าคิดว่าสโนไวท์เป็นลาพันเซลเนี่ย
โอเคเสร็จแล
ไม่
้
นี
ใช่
ว
่
ลาพันเซล
เดี๋ยวเพิ่งกัน
อู
มันเป็นเอ้ลซ่า
ช่วยแม่ประกอบหน่อย
อ๋อเอลซ่า
ซ่าอุ้ยอ๋อเอลซ่าแหวนเอลซ่า
อ๋อเอลซ่า ป๊าป๊าไม่รู้จักอ่ะ <laughs> ป๊าป๊าไม่รู้จักสักตัวเลย
แหวนเอลซ่า
พร้อมกันนะ
อะ
อันนี้มีปี
โอเคเดี๋ยวเปิดพร้อมกันเดี๋ยวเปิดพร้อมกัน
ป๊าป๊าเปิดป๊าป๊าใส่ให้หน่อยด้านคอที่ใส่ไม่เป็นอ่ะ
เดี๋ยวอาประกอบให้
เดี๋ยวคุณอาใส่ให้เดี๋ยวคุณอาใส่ให้นี่ไงนี่ไงคุณอาใส่สโนไวท์ใช่ไหม
นี่ไงเสร็จแล้ว
แต่ไม่ใส่คอเต้นก่อนอ่ะ
ก็เดี๋ยวไงอันนี้ใส่ให้ซี่ไง
นี่ไง โอเค ต่อไปของออตินะ
นี่โซเฟียใช่ไหม
ของเจเจนะลูก
โซเฟียแล้วก็อันนี้อะไรนะลูก
จินนะ
สีฟ้าอะไรนะพี่อิง
จินอะไรนะลูก
สีฟ้าอะไรนะคะลูก
มีปีก
ซินโดเรลล่า
ซินเดอเรลล่าแล้วก็สโนไวท์ของเจเจกำลังประกอบอยู่มีปีกทุกตัวเลยอ่ะสวยๆเลยอ่ะ ใช่ไหม
ดูสิปีกขอที่เป็น
หืม
ปีก
ไหนโอ
เจเจ้
ปีกใหญ่เลยอ่ะสวยเลยอ่ะ
มาเจเจประกอบลูก ประกอบยังไงนะคะใส่ตรงไหนนะ
ให้คุณอาใส่ให้โอ้โห
โอเค
โอ้โหแหวนนี่ขัดใจจริงๆเลย แหวนเนี่ยไหนดูไหนโชว์รอบดิ
โอเค อีกข้างหนึ่งลูก้
โอ แหวนนี่ขัดใจจริงๆเลยอ่ะเอลซ่าเหรอคะ
โอเคเสร็จเรียบร้อ
โอเคโอ้
ย
โอเค
หนึ่งสอง
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดเราเปิดกันกลางบ้านเลยแล้วก็แบบปิดไฟด้วยดีไหม แต่จะ มาลุยกันลุยกันหยิบเลยหยิบเลยของแต่ละคนหยิบเลยค่ะ
ออตี้จะหยิบหนึ่ง
หยิบให้น้องด้วยหยิบเก้าอี้ก่อน
หยิบหยิบหยิบ
โอเค
ลุยเลยลุยเลยลุยเลยเปิดเลยเปิดเลย
อ่ะเปิดตรงไหนลูกต้องเปิดตรงไหนตรงไหนโชว์ให้ป๊าป๊าดูเปิดตรงไหนคะ
เปิดเลยเปิดเลย เปิดตรงไหนคะอ๋อเปิดข้างล่างใช่ไหมโอ้
ปิดไฟ
โอ้ ไหนดูซิไหนดูซิโอ้ โห
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันหลุด
อันนี้จะชนแล้วจะชนแล้วปุ๊บ มาแล้วมาแล้วโอ้โห อ่ะโอ้โห ไหนดูซิไหนดูโอ้โห โอ้สวยเลยอ่ะสวยเลยอ่ะ ของพี่ซี่ไปไหนแล้วเนี่ย อ๋อของซี่อยู่นู่น โอ้โหวิบวับจริงๆวิบวับจริงๆถ้าไม่เห็นตัวคนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เอาหมุนหมุนเลย
โอ้ อ่ะชนกันแล้วชนกันแล้วแยกกันหน่อยชนกันแล้วแยกกันหน่อย โอ้ โอ้ เสียงคนร้องกับเสียงนี้ฟังไม่รู้เรื่องแล้ว
เดี๋ยวเจ๊หมุนหน่อยเร็ว
โอ้ ดูดิดูดิ อ่ะโอ้โห อ่ะ โหถ้ามันหมุนพร้อมกัน3ตัวจะสวยเลยลูก อ่ะเจ๊เจ๊ขยับมาหน่อยเจ๊เจ๊ขยับตัวนู้นมาหน่อยไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
เจ๊ไปขยับของใครของเจ๊เจ๊เปล่า
โอ้ของเจ๊เจ๊ไปนู่นแล้ว โอ้สวยมากเลย
หันหน้ามาดิลูก
โอ้โหถ้าตัวนี้หมุนอีกตัวนึงจะสวยเลยอ่ะ ไม่
ไปรวมกันเราไปรวมกัน ไหนหมุนตัวสิ อิงก็ไปรวมตัว
โอ้หมุนพร้อมกันเลยหมุนพร้อมกันเลยหมุนพร้อมกันเลย โอ้โห
หมุนเลย
ซี่มาแล้วซี่มาแล้ว
เอาซี่มาแล้ เอาสินอนดู
อ่ะ ซี่ จับมาจับมาจับมา โอ้
ว้าวหมุนหน่อยหมุนหน่อยเร็ว
ดู โอ้วิบวับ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  เป็นไงซี่มัวแต่ดูการ์ตูน คิดว่าซี่หลับ อ่ะ โอ้โห ฟังไม่รู้เรื่องเลย <laughs> โอ้ อ่ะหมุนหมุนเลยหมุนเลย
อุ้ยตัวนั้นมันจะหมุนพร้อมกันใจเนาะ
ไปแล้วหมุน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 แล้วโอ้โห เจ้ครับ ไม่กรีดลูกไม่กรีดไม่กรีด
เอาหมุนหน่อยเร็ว
อ่ะหมุนหมุนแล้ว โอ้
สามสาว
โอ้
สามสา
โอ้
ว ไป
อ้าวอ้าวโอ้
เอาหมุนแล้วหมุนเอาสิโอ้เวียนหัว
อ้าวสิ อ้าวโหเปิดไฟเปิดไฟดูสภาพก่อนดิเปิดไฟดูสภาพก่อนดิโอเคสำหรับคลิปนี้เอาไงคะ สำหรับคลิปนี้เราพอกันแค่นี้ก่อนนะสนุกไหมเจเจสนุกไหมคะสนุกไหมพี่อิงสนุกไหมลูก สนุกไหมออซี่ออซี่สนุกไหมออซี่สนุกไหม <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้เราต้องลากันไปก่อนนะคะโอเคค่ะบ๊ายบาย จ้าบ๊ายบายค่ะ
มีบอกว่าขอตัวเลยนะลูก